สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Jib Thanakanya Channel ค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะคะ ขอแนะนำวิธีการถักพรมเช็ดเท้ารูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ จากห่วงถุงเท้าค่ะ ลวดลายก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะคะ ซ้อนกันไปมานะคะ จากสี่เหลี่ยมเล็กไปหาสี่เหลี่ยมใหญ่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ
ในคลิปวิดีโอนี้เราจะใช้ห่วงถุงเท้า2สีนะคะ สีหลักก็คือสีเทาค่ะ แล้วก็สีขาวค่ะ แถวที่1เส้นที่1ค่ะ ม้วน2ครั้งแบบนี้นะคะ เส้นที่2ม้วน1ครั้ง แล้วก็นำมาสอดที่เส้นแรกค่ะ เส้นที่3นะคะ ม้วน1ครั้ง สอดเข้าเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ม้วน1ครั้ง สอดเข้าเส้นที่3ค่ะ เพื่อนๆถักแบบนี้ไปจนครบทั้งหมด20เส้นนะคะ ตอนนี้เราถักครบทั้ง20เส้นแล้วนะคะเพื่อนๆ เส้นที่21เพิ่มมาค่ะ เพื่อนๆม้วน1รอบนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ทำการมัดแบบนี้ค่ะ แถวที่2เส้นที่1เราจะถักเข้าห่วงที่1ตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลอดพับ1ช่องที่2ช่องที่3เส้นที่19เส้นที่20ค่ะ ขึ้นแถวที่3นะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ แถวที่3ค่ะ เราจะใช้สีเทานะคะจำนวน4เส้น แล้วก็ตรงกลางค่ะ จะใช้สีขาว16เส้นนะคะเพื่อนๆ แถวที่3เส้นที่1ช่องแรกค่ะ เส้นที่2เส้นที่3เราจะใช้สีขาวนะคะ ถักต่อเนื่องไปจนถึงเส้นที่18ค่ะ เส้นที่19ใช้สีเทานะคะ แล้วก็เส้นที่20ค่ะ สีเทาเช่นเดียวกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ แถวที่4นะคะ ด้านหัวเราใช้สีเทา2เส้น ตรงกลางใช้สีขาว16เส้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยสีเทาอีก2เส้นค่ะ สีเทาเส้นที่1 สีเทาเส้นที่2สลับเป็นสีขาวค่ะ16เส้นนะคะ เส้นที่19เส้นที่20ค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ แถวที่5นะคะเริ่มต้นด้วยสีเทา2เส้นสลับเป็นสีขาว2เส้นตรงกลางใช้สีเทา12เส้นสีขาว2เส้นแล้วก็ปิดท้ายด้วยสีเทาอีก2เส้นค่ะ แถวที่5เส้นที่1แถวที่5เส้นที่2แถวที่5เส้นที่3แถวที่5เส้นที่4ขึ้นแถวที่6ค่ะพลิกกลับค่ะ แถวที่6เราใช้จำนวนเส้นเท่ากันกับแถวที่5นะคะคือเริ่มต้นด้วยสีเทา2สลับเป็นสีขาว2สีเทาตรงกลางใช้12 2แล้วก็ปิดท้ายด้วยสีเทาอีก2เส้นเช่นกันค่ะ แถวที่6เส้นที่1แถวที่6เส้นที่2แถวที่6เส้นที่3แถวที่6เส้นที่4เส้นที่5ค่ะ ถักต่อจนครบเลยนะคะ พลิกกลับด้านค่ะเพื่อขึ้นแถวที่7ที่8ค่ะ แถวที่7และแถวที่8ค่ะ เราจะใช้แบบนี้ค่ะคือขึ้นต้นด้วยสีเทา2เส้นสลับสีขาว2เส้นเทามาเป็น2เส้นตรงกลางใช้สีขาว8เส้นนะคะเทา2เส้นขาว2เส้นแล้วก็ปิดท้ายด้วยเทา2เส้นทั้ง2แถว7และ8เลยค่ะ แถวที่ 7 และแถวที่ 8 ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แถวที่ 9 จนถึงแถวที่ 16 นะคะ เราจะใช้สีสลับแบบนี้ค่ะ คือเริ่มต้นด้วยสีเทา 2 เส้น ขาว 2 เส้น เทา 2 เส้น ขาว 2 เส้น ตรงกลางค่ะใช้สีเทา 4 เส้น แล้วก็สลับมาเป็นสีขาว สีเทา สีขาว สีเทา อย่างละ 2 เส้นนะคะ แถวที่ 9 ถึงแถวที่ 16 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นแถวที่ 17 ถึง 18 กันค่ะ แถวที่ 17 และแถวที่ 18 นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยสีเทา 2 เส้น สลับมาเป็นขาว 2 เทา 2 สีขาวตรงกลางใช้ 8 เส้น แล้วก็เทา 2 ขาว 2 เทา 2 นะคะ
แถวที่ 17 และ 18 ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่ 19 และ 20 กันค่ะ
แถวที่ 19 และแถวที่ 20 นะคะ เราเริ่มด้วยสีเทา 2 ขาว 2 ตรงกลางเป็นสีเทาอีก 12 เส้น แล้วก็เป็นขาว 2 เทา 2 ค่ะ
แถวที่ 21 และ 22 นะคะ จะใช้สีเทา 2 เส้น ตรงกลางจะเป็นสีขาว 16 เส้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยสีเทา 2 เส้นค่ะเพื่อนๆ
เรามาถึง 2 แถวสุดท้ายแล้วนะคะ คือแถวที่ 23 และ 24 ค่ะ ใช้สีเทาล้วนเลยนะคะ แถวละ 20 เส้นค่ะ
เรามาถึงแถวสุดท้ายเส้นที่ 19 และ 20 แล้วนะคะ แล้วก็จะมัดค่ะ มัดให้แน่นๆเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาวัดขนาดกันนะคะ ด้านยาววัดได้ 41 เซนติเมตรนะคะ ส่วนด้านกว้างได้ 38 เซนค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชม Jib Thanakanya Channel นะคะ หากว่าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ และฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิ๊บในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ